มาครับวันนี้เล่นของใหญ่เลยฮาตาริ ยี่สิบสี่ นิ้ว อาการเปิดสวิตช์แล้วหมุนไม่แรง ใบพัดก็ไม่ติดครับหมุนลื่นไหล อาการแบบนี้มามุกเดิมครับคาปาซิเตอร์น่าจะไปแล้วครับ ตัวนี้มีขนาด สี่ ไมโครฟารัดครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันดูว่าเสียจริงไหม เปิดไปที่ย่านวัดคาปาซิเตอร์ วัดได้ไม่ถึง หนึ่ง ไมโครฟารัดด้วยซ้ำ ผมจะเปลี่ยนตัวใหม่เป็นขนาด สี่จุดห้า ไมโครฟารัดนะครับ ค่าประจุมากกว่าตัวเก่านิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ใช้ได้ แต่อย่าต่ำกว่าของเดิม หลังจากเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปหมุนแล้วครับ จำได้ตอนต้นคลิปไหมครับ พัดลมคลักสกปรกมาเลย ผมจะถอดไปล้างทำความสะอาดให้นะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาประกอบเก็บงานกัน
ต่อไปนี้มันคงจะไม่มีเธออยู่ในสารระบบ ให้เวลามันเยียวยาทุกๆสิ่งเดี๋ยวมันก็อาจจะจบ
เป็นไงกันบ้างครับ ง่ายๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ฮาตาริ ยี่สิบสี่ นิ้วนี่มันแรงสะใจปิวว่อนกันจริงๆ